แม่น้ำตาลลาย แม่สีน้ำแม่น้ำตาลลาย แม่เนื้อลาย แม่เนื้อลาย อันนี้ใครเอ่ย สีอ่อนหางมน สีอ่อนหางมนมาครับ เช้าวันนี้เจ้าเหมียวก็ยังตื่นเต้น อยู่กับสมาชิกใหม่ สาวพุ่มพวง แม่เนื้ออ่อน สีด่างหางมน เมื่อกี้ผ่านมาเห็นเจ้าสมาชิกใหม่ อยู่ตรงนั้น กำลังปีนป่ายอยู่กระถางต้นไม้นั่น เขาก็ยัง อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนๆกับเจ้าเหมียววัดนะ ยังเข้ามาไม่ได้ อีกหนึ่งเช้าที่ยังเข้าหากันไม่ได้เมื่อคืนก็คงจะนอนแถวนั้นแหละหลวงปู่เอาอาหารวางไว้ให้เขาได้กินเขาก็กินแล้ว ครับกินแล้วแต่หลวงปู่ก็ ยังเข้าหาใกล้เขาไม่ได้ เจ้าแม่น้ำตาลลาย พาลูกไปอยู่บ้านใหม่หรือยังคะ พาลูกไปอยู่บ้านใหม่หรือยังคะ ไปได้ยัง เมื่อคืนยังไม่พาลูกไปอยู่นอนบ้านใหม่เหรอ ออดอ้อนเหรอออดอ้อนหลวงปู่ เมื่อวานไปดูบ้านใหม่แล้วเหรอเมื่อวานไปดูบ้านใหม่แล้วเป็นไงบ้าง ชอบไหมชอบเนาะ แต่ลูกก็ยังไม่ไปนะ ลูกยังไม่ไปครับ ครับ เจ้าแม่เมียวก็ กำลังจับจองบ้านใหม่กัน วันนี้ก็เช้าๆก็ออกมารับแดดรับลมยามเช้าๆอากาศดีครับ อากาศดีลูกๆหลานๆหลวงปู่ก็กำลังเติบโตขึ้นทุกวันทุกวัน แม่ๆเขาก็พยายามหาที่อยู่ให้ เป็นส่วนตัวขึ้นเรื่อยๆหลวงปู่ก็ได้เตรียม บ้านให้เขาอยู่กัน คนละจุดคนละหลัง แต่ก็ยัง บางครอบครัวก็ยังไม่ไปอยู่ ก็ยังไม่คุ้นเคย เจ้าวุ้นอ่อน วุ้นอ่อนครับ เจ้าแม่สีเทาแม่สีเทาก็ยังไม่ไปครับ ยังไม่พาลูกไป ครับสำหรับบ้านที่ทำเมื่อวาน บริเวณนี้ก็ตอนนี้ก็ขนโครงเข้าไปป่าแล้วไปให้ เหมียวๆที่อยู่ในป่าได้อยู่ ก็ไปมุงกระเบื้องในป่าโน้นที่มีพระมาจำพรรษา2รูปนะครับ ท่านว่า เดี๋ยวท่านจะ ให้คณะกรรมการชาวบ้านชุมชน ป่าบริเวณป่านั้น ทำกันขึ้นมา โดยที่ใช้ไม้ไผ่ทำไม้แถวนั้นตัดไม้แถวนั้นทำครับก็ไม่ต้อง เอาของที่ทางเราทำ ส่วนที่ทางหลวงปู่ทำนี่ก็จะให้ไว้ที่บริเวณป่าชุมชนป่ารอบวัดหลวงปู่นี่เลย ป่ารอบวัดโป่งชัยครับสำหรับส่วนตรงนั้นท่านขอว่าท่านขอรับผิดชอบ ดำเนินการเองเลย จะได้ไม่เป็นการรบกวนหลวงปู่หลวงปู่ก็จะได้มีเวลาดูแล น้องแมวดูแลพุทธสถานวัดโป่งชัย มากขึ้นก็ขออนุโมทนากับคณะ พระสงฆ์ ในตำบลบ้านสาและอำเภอแจ้ห่ม ที่ ได้มี โครงการจัดพระสงฆ์มา ปฏิบัติธรรมจำพรรษาในป่าชุมชนเพื่อด้วย ช่วยดูแล รักษาสิ่งแวดล้อมดูแลรักษาป่าและเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ได้อยู่ร่วมกัน บนโลกใบนี้อย่างมีความสุข มาด้านนี้ก็มาพบกับ เจ้า ข้าวหอม ข้าวหอมลูกของแม่สีเทา ข้าวหอม ข้าวหอมตามมาด้วยข้าว เจ้า ข้าวเจ้าสีเทาข้าวเจ้าหางขอดมนมน นี่ข้าวเจ้าจ้าข้าวเจ้า ข้าวเจ้าข้าวเจ้า แล้วข้าวเหนียวอยู่ไหนข้าวเหนียว ดูข้าวเหนียวสิหาดูข้าวเหนียวสิอันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอยู่นี่ค่ะ ข้าวเหนียวอยู่นี่ข้าวเหนียว ครับ ลูกของแม่สีเทามี3ชีวิต มีข้าวหอม ข้าวเจ้าข้าวเหนียวจ้า ข้าวหอมข้าวเจ้าข้าวเหนียวจ้า ข้าวหอมข้าวเจ้าข้าวเหนียวจ้า แล้วก็มาดูลูก ของแม่จำปี แก๊งสี่ชา สาวๆชาทั้งสี่ ยังไม่ตื่นเลยตื่นมาแล้วกินนมแม่อยู่ ตื่นมาแล้วยังกินนมแม่อยู่ในที่นอนนี่เลย ครับทุกครั้งเขาจะ เต้น คึกคักคึกคักแต่วันนี้ยังตื่นสายกินข้าว ยังไม่กินข้าวกินนมกับแม่ก่อนเนาะ ครับ ได้ที่นอนใหม่เลยนอนเต็มที่นอนตื่นสายครับ ครับสำหรับวันนี้หลวงปู่ก็ฝากคลิปดีๆ เช้านี้ให้กับ FC ทุกคนทุกท่านได้รับชมได้ดูกันอย่าง สุขใจ ขออำนวยอวยชัยให้กับ FC ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ สมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านเทอญ สาธุ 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 แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า สาธุ